สวัสดีครับ สำหรับต้นข้าวโพดนะครับ ให้เขากินใบเสร็จนะครับ พอกินใบเสร็จเหลือแต่ลำใช่ไหมล่ะครับ เหลือแต่ลำต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ลำต้นของมันนะครับ มาหั่น เป็นชิ้นครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องสับนะครับ ทุนน้อย หั่นเป็นชิ้นไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปตากแห้งนะครับ เก็บไว้ให้เขากิน ตอนแรกเขาอาจจะไม่กินแต่ เขาไม่มีอะไรจะกินเขาก็ต้องกินครับ ขอบคุณครับ